เมื่อ คือใส่ใจทุกข์
เราเสพทุก เจ็บต้องแก้
มา
อยู่บ่อยๆบ่อย
พระ บ่อยๆ โอ้
ๆติดมาเลยตกใจว่าจะเป็นอะไรไปเนี่ยแต่มันแห้งแล้ง แห้งจะแห้งกำดาแห้งผาก ออกมามันดอกไม้กำลังสดๆอยู่เนี่ยใส่เข้าไปในกบที่ร้อนจัดอ่ะมันแห้งยุบกลายเป็นผงอย่างนี้เลย ใจเราเป็นปัญญาจริงๆ
อืม อืม
ที่แก้จริงคือเอาความชื้นใส่เข้าไปความชื้นความสุขใส่เข้าไป แก้มัน
อืม
เป็นแบบนั้นอ่ะตกใจก็แรกตกใจจะเป็นอะไรไปเนี่ย
อืม
พอไปกังซ้ำครั้งที่สอง
พระอาจารย์ฝ่าต่อค่ะ <laughs> พระอาจารย์ฝ่าต่อแล้วเดี๋ยวฝ่าได้แล้วเดี๋ยวมาเล่าใหม่
<laughs> ก็เลยว่าโอ้ยีบทของเรานี่มันเผ็ดร้อนนะกรรมฐานเผ็ดร้อนยีบทนะกรรมฐานเผ็ดร้อน
ค่ะ เคยได้ยินอาจารย์ชัยวัฒน์เล่าเหมือนกันท่านก็บอกว่าตอนแรกท่านก็ไม่ฝ่าแต่ตอนหลังรู้สึกฝ่าได้มั้งค่ะอาจารย์ชัยวัฒน์อ่ะ
ก็ไม่รู้อ่ะที่อาจารย์เคยบอกนะเหมือนกับมีมือร้อนๆ ที่ร้อนๆไปกำหัวใจก็บีบเอาไว้
อ่า
ท่านเคยจับจะจับนี้
ใช่ใช่แล้วท่านก็บอกว่าคิดว่าเป็นโรคหัวใจ
ใช่จำนวนนี้ ใช่ใช่
ไปหาหมอไปอะไรก็ไม่เป็นท่านก็ว่า
เรียกมาก็มาเนี่ยใจเราเป็นอะไรไปเนี่ย
อ่า
ไปบอกอาจารย์ฟันทีหลังมันก็ผมใกล้ปล่อยของต้องใส่กับจิตเรา
อ่า
มันอยู่ที่หัวใจจริงๆเลยเนี่ยทุกอันเนี้ย ไปอยู่ที่หัวใจ เนี่ยเป็นที่ล่าง
ทั้งทั้งคือทั้งที่การใส่ใจทุกกายเป็นหลักใช่ไหมพระอาจารย์
ใช่ใช่
ใส่ใจทุกกายเป็นหลักแต่เวลาสังขารทุกข์อ่ะมันทุกข์ใจ
คือว่า พูดง่ายว่า ไฟมันเขาเรียกว่าอาตาป่าหรืออาตาปีเนี่ยไฟมันเผาสนาให้เราร้อนแต่มันเผาที่โยงสนาไปด้วยที่โยงสนาคืออาชญาวัตถุ
อ่า อ่า
มันจะอยู่ที่ใจ มันเผาตนาแต่ว่าเผาหัวเผาใจอาชญาวัตถุไปด้วย
อันนี้อาตาปะที่มีกำลังเลย
คือทำนี่พูดได้ตอน ใช่ใช่ เรียกอาตาปาอาตาปีอะไรมันเป็ดเผาความเปลี่ยนเผาขีดให้เราร้อนแต่ใจมันก็ร้อนไปด้วย
เผาหัตถยวัตถุ ด้วย โอ
อาชญาวัตถุที่อาศัยของตัณหา
้ โอ้
นี่เอาไปแยกเข้ามาเทียบนะ
ฟังก็หนาวอะ <laughs> ก็ท่านบอกน้องก็ถามอุบายในการที่จะพ้นจากสังขารทุกข์เนี่ยหมายถึงจะฝ่าไปได้
คือ ดูไปเรื่อยอาจารย์วันนี้ว่า
ก็ต้องยอมรับนะ
อาจารย์วันนี้ว่าถ้ามันแรงนักก็ผ่อนไปบ้างผ่อนไปบ้าง
อ๋อ
ผ่อนบ้างก็ดูต่อคือไม่ทิ้งอ่ะคือท่านก็มีบารมีมา ท่านก็มันก็ผ่านไม่ได้แต่มาปันเรียกบารมียังอ่อนอยู่
เออท่านอดีตแรง
ยังอ่อนอยู่มันเลยไม่ยอมฝ่าไม่ยอมฝ่า
อดีตเหตุเยอะ เออแต่ไม่แน่ถ้าพระอาจารย์ สู้ใหม่ อีกรอบหนึ่งว่าอาจารย์เนี่ยน่าจะฝ่าได้ไม่ยากนะคะเพราะว่า
มีสองมันก็มีสองจิตสองใจมีสองอย่าง
รู้แล้ว
ใช่รู้ทางมาแล้ว
ถ้ามันบ่อยๆบ่อยๆใจมันจะยอมรับได้นะพระอาจารย์เล็กก็พูดได้
มันเริ่ม
กำลังจะพูด
คุ้นเคยเริ่มคุ้นเคย เริ่มตั้งรับได้ตั้งรับได้ที่เรายังตั้งรับได้
แล้วรับได้ เหมือนอันนี้แค่อุปมาเฉยๆ ไม่ให้กำลังใจพระอาจารย์แล้วอยากจะมาฟังตอนต่อไปว่าฝ่าแล้วยังไง
อืม
ก็คือเหมือนเราอะเนาะว่าอย่างเล็กอะตอนแรกได้ข่าวว่าตัวเองเป็นมะเร็งโอ้โหตั้งหลักไม่อยู่ ไม่อยู่เลยพระอาจารย์ถึงแม้สอนธรรมะมายังไงก็ตาม
อืม อืม
ใจ วูบแรกอะตั้งไม่อยู่เลยล้ม
อืม
แต่พอตอนต่อมา มันก็ ยังมีการรักษามันเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็ทุกข์เหมือนครั้งแรกๆครั้งแรกอะยังไม่ได้ทุกข์กายเลยนะคะ
อ๋อ
แต่มันทุกข์ใจตั้งแต่ที่ได้ยิน
อ๋อใช่
พอรักษาให้คีโมครั้งแรกมันก็ทุกข์กาย แรกก็ยังไม่ยอมรับเท่าไหร่คือใจมันพอกายมันทุกข์ใจมันก็ทุกข์ด้วย
ใช่ใช่
นะคะแต่พอครั้งต่อไป
อืม
กายก็ทุกข์เหมือนเดิมนั่นแหละ
อืม
แต่มันเหมือนเริ่มยอมรับแล้ว
อืม
ว่าถ้ารักษามันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
อืม
มาให้คีโมครั้งที่สองครั้งที่สามมันก็เหมือนอีกครั้งที่หนึ่งนั่นแหละ
ก็จะ เรื่องกายเรื่องของหมอให้หมอรักษาไปแต่เรื่องใจเราต้องรักษาเอง
ยากเนาะอาจารย์รักษาใจ
รักใจรักษาเองเช่นคอยรู้ตัวคอยรู้ตัวว่าก่อนดูใจที่เป็นทุกข์อ่ะ ใจที่เป็นทุกข์เป็นสิ่งถูกรู้ ก็แยกออกไปเป็นสิ่งถูกรู้ คือต่อมาเป็นผู้รู้ ความตัวมันจะถอนตัวเองมาเป็นผู้ดู ดูใจที่กำลังโทมนัสอยู่เป็นทุกข์อยู่
อ่า
คือพูดง่ายๆนามดูนามนั่นแหละใจดูใจนะ
ค่ะ นำดูนามใช่ อ่าฮะ
เราเกิดโทมนัสปุ๊บต้องเป็นผู้ดูเป็นผู้ดูให้ได้ของตัวคือเป็นผู้ดูให้ได้
จริงๆถ้าเกิดเปลี่ยนจากคำว่านาม เป็นผู้ดูนามเปลี่ยนเป็นความรู้สึกหมายความว่าถ้าเกิดเราไม่มีภาษาค่ะมันจะเป็นว่ามันมี สิ่งหนึ่งที่มันไม่มีรูปร่างสันฐานอะ มันไปรู้ในความรู้สึก
สองภาวะ
สองอย่าง
สองภาวะคือนามทำงานกันอยู่
ใช่ใช่
ใช่
ใช่ใช่
มีสภาวะสองภาวะทำงานกันอยู่
ค่ะ
ตัวหนึ่งรู้ตัวหนึ่งถูกรู้
ค่ะ
คือนามทำด้วยกันนะไอ้นามมาขันด้วยกันนะ
เป็นนาม ด้วยกัน
นามด้วยกัน
อ่าฮะ
นามดูนาม จิตดูจิต
ใช้เป็นธรรมชาติที่มันรู้ก็ได้
ใช่
เอา
ธรรมชาติที่
เป็น
ธรรมชาติ
มันรู้
ธาตุรู้เป็น
ที่มันรู้
ใช่ใช่ใช่
ธาตุรู้ ธาตุรู้สองตัวมันทำงานกันอยู่
มันเป็นธาตุรู้ธรรมชาติของมัน รู้ กับธรรมชาติที่มันไม่รู้
อ่า ธรรมชาติที่ไม่รู้คือรูป
ก็ให้รู้ตามธรรมชาติมัน
อืม
ก็มีอยู่รู้กับไม่รู้ที่คุยกันไปแล้วนะ
ว่าอย่างนามดูนามมันเป็นธาตุรู้ด้วยกันแต่
อ่า
โอ้
ไม่
ใช่
จบ
อันนั้นธรรมชาติที่
สองสภาวะสอง
แต่ชอบฟังสังขารทุกข์ของพระอาจารย์นะคะทั้ง3
รู้
ครั้ง
เดี๋ยวก็กลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวครั้งที่4ก็ เดี๋ยว
ก็เดี๋ยวคิดถึงบ้านแล้วล่ะโยมอ่ะ
ใครคะ
โยมมันน่ะเดี๋ยวก็คิดถึงบ้านแล้ว
โอ้ยเล็กยังไม่เกิดสังขารทุกข์ไอ้บีบยังไม่เกิดแค่รู้ว่า
ก็ขนาดไฟติดก็ยังเบื่อแล้วอ่ะ
แค่แห้งแล้ง
มันต้องทำมันต้องทำ
ช่วงแห้งแล้ง เราเจ็บทุกข์บ่อยๆใจเริ่มแห้งนะเพราะว่าเขาเรียกเหมือนปลาอยู่ถูกจับถูกวิทย์ขึ้นมาโยนมาบนบกมามันจะแห้งจะดิ้นกลับมาหาน้ำไม่ได้
โยนขึ้นไปบนบกมันก็ดิ้นไปหาน้ำ
แต่วันนี้เล็กก็ลองนะคะอย่างรู้ทุกเช่นทุกคันทุกเมื่อย อย่างเงี้ยค่ะก็คือยังไม่แก้มัน ก็รู้ไป แล้วเดี๋ยว มันก็แสดงอีก คือรู้ครั้งแรกแล้วก็มารู้รูปคือรู้ตัวต่อในอาการท่าทางแล้วเดี๋ยวทุกนั้นน่ะเช่นคันมันก็โผล่ออกมาอีก ไม่ได้ไปตามดูทุกคันนะคะ
โอ้
พระอาจารย์หมายถึงต้องไปตามดูทุกคันหรือทุกเมื่อยเหรอคะ
ดูเป็นธรรมชาตินะ รู้ถึงความปรากฏของมันมันมีอยู่ก็ดูไป แต่มันรู้
ใช่ไอ้คำว่าดูไปเนี่ย
คือเจ้าต้องรู้ตัวและชำนาญแล้ว ตัวผู้ดูอยู่ต่างหากไม่ได้ไปจี้ไปแปะมันสักหน่อยตัวผู้ดูต่างหาก ไอ้ คันอยู่นู้นตัวผู้ดูอยู่นี้มันอยู่ มันมีช่องว่างอยู่กันมีความระยะห่างกันนะ คันก็อยู่งั้นผู้ดูอยู่นี้ ภาษา <laughs>
อืม
หมายถึงเอาใหม่พระอาจารย์สื่อหมายความว่า
เฮ้ยโยม
ในความเป็นจริง
อาจารย์บอกว่ามันคันดูคันคือว่าตัวผู้ดูต่างหากคันอยู่อีกที่หนึ่ง คันไม่อีกสภาวะหนึ่งตัวผู้ดูอีกสภาวะหนึ่ง มันสองซ้อทำงานกันอยู่
ใช่ใช่คือมันคนละนาม
ไอ้คนนามแจ้งได้นามเวทนา
แต่ ใช่ค่ะ มันคนละนาม
นามเวทนากับนามจิต
ใช่ค่ะแต่เล็กก็ความหมายของเล็กที่บอกว่ายังไม่รีบเกา
อ๋อ
คือถ้าโดยปกติ
โยมมีเจตนายังไงที่ไม่รีบก่อเจตนาคือต้องการพิสูจน์เลยต้องการดูอ่ะ
ก็พระอาจารย์คงไม่ได้รีบแก้
อ๋อ
เนี่ยเล็กว่ามันมีความใจตรงนี้อยู่นะคะพระอาจารย์
อ๋อ
ใช่
คือฟังมาว่าไม่ต้องรีบแก้
อ๋อ
เพราะปกติเราทุกนิดทุกหน่อยเราก็เปลี่ยนแก้เลย
ใช่
นะ
แค่รู้เหตุแค่รู้ความจำเป็นของเขาได้แล้วแหละ ของไม่ใช่บ่อยๆเดี๋ยวผลจะมาเอง
ก็รู้ถึงความจำเป็นแต่แบบว่ามันเหมือนพอไปรู้ครั้งแรกอะค่ะ มันก็มีจากที่ฟังมาว่าไม่ต้องรีบแก้ไม่ต้องรีบเกา
โอ้ยยังก็ถือว่าการพิสูจน์ทราบ เป็นความใฝ่รู้ของเราต้องการพิสูจน์ทราบเอาก็ทำไป
อ่า
ก็ลองผิดลองถูก
อ้าวแต่ว่าอันนี้ไม่ถูก เหรอคะ
คือลองผิดลองถูกคือยังไม่ตัดสินว่าผิดหรือถูกลองไปก่อนว่าผลต่อไปจะเป็นยังไง
อืม
แต่จากที่ลองก็คือจริงๆอ่ะไม่ใช่เพิ่งจะมาลองครั้งนี้นะคะเคยลองตั้งแต่อยู่วิวัตตะอยู่อะไรแต่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ธรรมชาติ
ยังไม่บอกว่าผิดหรือถูก ใช่ใช่ต้องใช้คำว่าธรรมชาติที่กล่าวถึงว่าขันธ์มันไม่เก่าอ่ะแก้แล้วต้องแก้ถ้าการแล้วต้องแก้แล้วก็เก่าอีกเป็นธรรมชาติ
อ้าวก็เดี๋ยวบอกว่ามันไม่เข้าถึงทุกข์จริง
คือการ นั่นมันอีกขั้นหนึ่งอีกขั้นหนึ่งไม่ใช่ขั้นธรรมดาเรายังอยู่ขั้นธรรมดา นั่นเกิดจากเป็นทุกการที่ว่าคุณมาปฏิบัติตั้งนานแล้วรูปนามชำนาญแล้วรู้จักสติสัมยาแล้วแต่ว่ายังเข้าไม่ถึงทุกเนี่ยคุณรีบแก้เกินไป คุณผ่านไปไวเกินไป คือมันต้อง จะสับว่าไง ดูมันต่อเขายังทุกข์ได้ยังดูทุกข์ได้อยู่ดูต่อไป
อืม
ไอ้คำว่าดูต่อไปเนี่ยคือดูรูปต่อไป
ดูทุกข์ดูรูปเป็นทุกข์ต่อไป
ดูรูปเป็นทุกข์ต่อไปโอเคค่ะ
ไม่ใช่สำนวนแต่ว่าดูไปนะดูทุกข์ต่อไป ยังไม่ถึงต้องจุดต้องแก้จริงๆก็ดูทุกข์ต่อไป
อ่า
ไม่สำนวน
ดูรูปเป็นทุกข์ต่อไป
ก็ยังไม่ถึงจุดที่ต้องแก้จะเป็นต้องแก้จริงๆ แต่
อืม
ความรู้ความสุขเราพอแล้วแค่นี้พอแล้วมันได้ผลแล้วอ่ะ เราว่ามันได้ผลแล้ว
แต่อย่างแมลงที่เล็กเล่าให้พระอาจารย์ฟังอะค่ะเป็นแต่ก่อนแบบมันมานิดนึงเราก็จะปัดปัดนะคะแต่ตอนเนี้ยคือมันมาอยู่บริเวณหน้า
อ่า
ก็แค่เฉยๆคือรู้สึกว่ามันไม่ได้จำเป็นต้องปัดก็เลยไม่ได้ปัดมันอะก็
อืม
ก็ได้ก็ได้
แค่รับรู้ว่ามันมา
ก็เป็นธรรมชาติเหมือนกันเป็นธรรมชาติเหมือนกันแต่ยังไม่จำเป็นถึงจุดจำเป็น
อ่า อ่าใช่ค่ะ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
ค่ะ
อืม
คือเราใจเราตัดสินแล้วยังไม่จำเป็นเขาไม่ต้องแก้มัน ก็ดูได้อยู่ดูได้อยู่
อ่า ยังดู
ก็ได้ก็ได้
แต่สมมุติว่าเป็นเมื่อยหรือคันเนี้ยมันมีใจอย่างที่บอกว่า มันยังเหมือนไป คล้ายๆลึกๆว่า เออมันจำเป็นหรือไม่จำเป็นแต่ไม่ได้คิดแบบนี้นะคะไม่ได้คิดแบบนี้
ความจำเป็นมีสองอย่างจะเป็นอยู่ที่สภาวะมีชั้นอย่างหนึ่งจะเป็นว่าอยู่ที่เหตุผลของใจ มันมีสองอย่างความจำเป็นเนี่ย
อ่า
ใจมันจำเป็นต้องแก้แล้วอย่างเช่นว่าบางอย่างไม่มีทุกเวลาเลยนะอย่าง เราตากผ้าไว้อ้าวฝนจะตก ความเป็นอยู่ใจไม่อยู่
อ่าอ่า
ไม่มีทุกข์หรอกต้องไปเก็บผ้าแล้วนี่ความเป็นอยู่ใจมันเหตุผลของใจ
ค่ะ อ่าอ่า
แต่ทุกเวทนาเนี่ยเราเป็นอยู่ที่ตัวทุกข์จริงๆทุกคนตัวฟ้องว่าต้องแก้แล้วนะ มีเหตุผลแล้วต้องแก้
ของเล็กอะพระอาจารย์มันจะเจอปัญหาอย่างนี้ค่ะ คือถ้ามันเป็นทุกขเวทนาทุกกาย ที่มันค่อนข้างแบบว่าชัดหน่อย มันจะกลายเป็นว่าครั้งแรก ไม่เปลี่ยนก็ได้ไม่แก้ก็ได้ แล้วก็ อ่ะเดี๋ยวมันจะมาอีก ครั้งที่สองหรือครั้งที่สามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละก็เลยรู้สึกว่าต้องแก้แหละ มันจะมีการรอไหมคะอาจารย์
ให้สังเกตเวรสังเกตเจตนาของตัวเองว่าได้มีเจตนาอะไร
ไม่รอ
เจตนาต้องการอยากจะดู ไม่ใช่ไม่ถูกถ้าอยากจะดูทุกข์มากๆนี่ไม่ถูก
อ่า
แต่ถ้าต้องการพิสูจน์ทราบว่าทุกข์กันเนี่ยพอยังนี่ก็ถือว่าเป็นการศึกษา
อ๋อ
ต้องการศึกษาใช้ได้
เออก็พิสูจน์ว่าทุกแค่นี้พอไหมโอเค
แต่ถ้าอยากจะ รู้ทุกข์เยอะๆ เห็นสาระของทุกข์กับหน่วยครูบาอาจารย์อยากเห็นสาระของทุกข์เนี่ยดูทุกข์เยอะๆถึงได้แก้ตัณหาแล้วจะงักนัก อย่างเงี้ยเรามีสาระแล้วทุกนี้มีสาระ ตัณหาใส่เข้าไปแล้ว
อ่าอ่า
เป็นสาระของการแก้ทุกข์
ค่ะ โอ้โหพระอาจารย์
ตอนนี้ยังดูได้
ยังดูได้
ทุกข์ก็มีแต่ยังพอดูได้
ใช่ดูได้อยู่ก็ดูไป
อ่า ยังพอดูได้
ก็ยังไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้
ใช่ใช่
นะแต่ถ้ามันจำเป็นก็เปลี่ยนก็แก้
เยอะ ค่ะ
นะ
แต่ยกเว้นคือบางคราวถ้ามันเผลอแก้อัตโนมัติก็ต้องปล่อยเขาถูกไหมคะ
ใช่ใช่
ก็ธรรมชาติก็เป็นอย่างนั้นแหละ
อ่า
เป็นธรรมชาติของเขา
อ่าอ่า
เพราะแค่รู้ว่าเราเผลอไปแล้ว
รู้ไง
แต่ถ้าเกิดไม่เผลอเราก็เหมือนว่าใส่ใจนิดนึงว่ามันไม่จำเป็นต้องแก้
เราก็ยังรู้อยู่
อ่ารู้อยู่รู้ได้รู้ได้
แต่ยังไม่จำเป็น
อ่า
ก็มีรู้กับไม่รู้แหละแล้วก็จำเป็นกับไม่จำเป็น
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นธรรมชาติของมัน
นี่ตรงที่เรามันยังไม่จำเป็นไงให้ก็ตามดูต่อไปนะ จุดนี้ถ้าเสร็จบ่อยๆปุ๊บเนี่ยมันเป็นปัจจัยการชำระตัณหาภายหลัง
อืมฮะ
มันเห็นโอ้รูปนี้มีแต่ทุกข์กับเท่านั้นที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนี่ทุกข์กับการแก้ทุกข์ของอย่าง
อืม
มันจะเริ่มเสร็จเริ่มจะเริ่มมีการศึกษา มันมีการเปรียบเทียบอย่างเงี้ย คือปัญญาเริ่มทำงานนะ พอมีทุกข์ของการแก้ทุกข์ของอย่าง
ค่ะ ค่ะ
เขาจะเริ่มเบื่อหน่ายในขันธ์ ดูรูปนี้ไม่ดีเลย
มีสองอย่าง
รูปนี้เป็นไปเพื่อทุกข์
สองอย่างคือทุกข์กับแก้ทุกข์
ใช่
รู้กับไม่รู้รูปกับนามสองอย่าง <laughs> เห็นไหม สองอย่างนี้ก็ดูไม่ไหวแล้ว
ถึงว่าอีบทบับเนี่ยเป็นคำถามที่เผ็ดร้อนถ้าทำถูกนะเผ็ดร้อนจริงๆ
นอน
ก็เปลี่ยนเป็นทำสมาธิ
ที่เขาบอกว่า
บ้างก็ได้
ที่เขาว่าอะไรนะคะ ที่ว่ามันเหมือน ข้ามน้ำโดยใช้กำลังแขนของตัวเอง
โอ้
ใช่ไหมคะมันก็เลยยากมันเพราะมันเผ็ดร้อนนี่แหละ
อืม
แล้วมีที่ไม่เผ็ดร้อนด้วยเหรอ
อืม
ก็ไปสมถยานิกไง
อ๋อ
แต่ยังไงมันก็ต้องมาสู่วิปัสสนานี้อยู่ดี
โอ้ยแต่ถึงสมถะญานี้ก็ตามถึงจุดหนึ่งถึง พอมันไม่จุดถึงที่ว่าต้อง
ใช่
เกิดความเบิกในขันธ์จนได้นะ
อ่า
จุดที่ว่า
ใช่
นิพพิทาญาณน่ะของเขาว่า อยากจะประโมทโชเนี่ย แกถึงจุดแกตามดูจิตของแก เป็นหลักอ่ะ ถึงจุดหนึ่งอ่ะมันมีแต่เกิดดับเกิดดับเกิดดับอยู่จิตอยู่จิตอ่ะมันแรงแรงมันแผดเผาเหมือนเราเลย
อืม
แก อยู่เป็นเดือนเดือนอ่ะตั้งเดือนตั้งเดือนอ่ะหลับตั้งตื่นมันเผาอยู่กันนะของแก แกวิ่งไปหาครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์บอกว่ากรรมฐานสุดท้ายมันละเอียดยิบอย่างเงี้ยมันจะมีแต่กระดับกระดับกระดับอย่างเดียว
อืม
แกบอกว่ารู้แล้วไม่ธรรมดามันเผาอ่ะแต่มันเล่าร้อนอ่ะมันเล่าร้อนเหมือนเราเลยอ่ะ ทั้งที่เขาไปสมถะญาณนี่ไง อย่างแกมาแก้ แล้วมันปัญญาแกมาเตือนแก ทิ้งนะครับทิ้งสมถะเพียงนานแล้วนะทั้งธรรมนาปาอาจจะมาสู่ธรรมนาปา
อืม
เราทิ้งอนาปาไปนานแล้วทิ้งกรรมฐานหลักไปนานแล้วก็กลับไปทำอนาปา พอจิตรวมปุ๊บออกมาปุ๊บกลับไปดูทุก รับตัดหมดเลย
อืม
ปัญญามคมกล้าก็เลยบอกมาว่าเหมือนกับเรามีมีดอยู่เล่มหนึ่งอ่ะฟันมันใช้ไปเรื่อยแล้วไม่ยอมรับอ่ะ มีดมันก็ทื่อไปเรื่อยอ่ะ พอรับไอ้คมปุ๊บฟันจะเรียกขาดหมดเลย ทุกจะขาดทุกก็ขาด
อืม
อืม
เข้าใจว่าทุกมันขาด เนี่ยก็ตอนนี้ อะไร มันเป็น หนังตัวอย่างอีกหนังหนึ่งอ่ะโอ้โลกสมถะอย่างนี้เขาใช้กำลังของสมถะช่วย
อืม
เนี่ยกลับมาใช้สมถะ เพิ่มพลังให้กับตัวสติสัมปชัญญะมันมีกำลังขึ้นมันก็ตัดได้ขาดหมด
อืม
เดิมมัน
อืม
เหมือนกับว่ามีด มันใช้จนทื่อไปแล้วก็สับเรื่อยๆมันสับไม่เข้าแล้วตอนนี้มันไม่ตัดไม่ขาดแล้ว
อืม
ต้องเข้าไปทำสมาธิไปรับมันก็รับมีดเขาทำสมาธิเหมือนรับมีด
อื ม
พอมีดคมก็พอฟันกระทบปุ๊บขาดหมดเลย ถ้าบอกมาอย่างนี้
อ่ะ โอเค
อ้าว
มืดกลัวงู <laughs> กลัวงูค่ะ
ว้า อ่า
อ่ากราบขอบพระคุณพระอาจารย์ทั้งสองมากค่ะ
อ้าวขอสมควรแก่เวลา ขออนุโมทนา
กลับเมื่อไหร่
อนุโมทนา
สาธุ
กับเช้าวันที่13วันอาทิตย์คนเล็กยังทำงานอยู่เลยค่ะ
อ่า อ่า
มาได้อาทิตย์หนึ่งนี้ก็ดีละค่ะ
ได้
13วันนี้อะไรวันนี้
สิบ วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่10
อีก2 วัน
อีก 2 วัน
อืม
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าคนเมื่อไหร่ก็
ใช่ อ่า
มาตามได้ไง
โอ้สาธุขอบกราบขอบพระคุณค่ะอยากคุยกับพระอาจารย์นานแล้วแต่ไม่กล้า
ก็ อืม
เพราะไม่เหมือนการรับและการรับปัญญาเป็นการคุยเป็นการรับปัญญา
อืม
เพราะไม่ค่อยมีใครมารับนานแล้ว
อ๋
ใช
เราได้ฟื้นความรู้เก่า
่
อ
ของเรามั่ง
อืม
ได้ค่ะ ค่ะ
แต่จำได้ที่ท่านบอกไฟติดนั่นแหละ
ใหญ่
<laughs> แต่ไม่ได้เล่ารายละเอียดตรงนี้นะอ๋อ
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
เดี๋ยวเมื่อไหร่ไฟติดอีกก็เอา
เล็กยังไม่ติดมั้งพระอาจารย์ เล็กเองยังไม่มั่นใจตัวเองเลย
<laughs> ใช่ ต้องการอาจารย์ปานีบอกถ้าต้องการพ้นจากทุกข์จริงต้องฝ่าทุกข์ไป แต่บางทีปัญญามันยังไม่มีกำลังก็ยังไปไม่ได้ ก็ต้องวนๆอย่างนี้แหละ
ค่ะ
ทุกข์บ้างสุขบ้างก็เรียนรู้กับมันไป
เดี๋ยวไปเรียนรู้ทุกให้เพิ่มขึ้นค่ะ
ใช่ แล้วต่อไปมันมีกำลังปัญญามีกำลังเดี๋ยวมันก็รู้ได้เองอ่ะเดี๋ยวมันก็ไปต่อได้
ค่ะ